ช่วงน้ำใจไทยเพื่อไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ รายการข่าวโทรทัศน์ภาษามือสำหรับคนหูหนวกนี้อาจยังไม่แพร่หลายไปถึงคนหูหนวกทั่วๆไปครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยู่ในโลกของความเงียบ จะมีโอกาสได้รับข้อมูลข่าวสารได้อย่างครบถ้วนชัดเจนเท่าเทียมกับคนปกติซึ่งนอกจากคนหูหนวกจะได้รับผลประโยชน์โดยตรงแล้วยังเป็นการพัฒนาทักษะด้านการผลิตรายการโทรทัศน์ให้กับนักศึกษาเหล่านี้ด้วยครับ
ทุกคนก็ได้ทบทวนความรู้ได้ใช้ความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์จริงๆเขาก็ได้ภูมิใจในสิ่งที่เขาเรียนมานะครับแล้วเขาก็จะได้มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะครับส่วนเด็กหูหนวกนะครับหรือรวมทั้งคนหูหนวกที่เป็นคนดูทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าจากเดิมที่เขามีช่องทางการสื่อสารเนี่ยไม่กี่ช่องทางมีโอกาสรับรู้ข่าวสารน้อยมากนะครับก็ถ้าได้ชมรายการนี้ก็ก็จะทำให้เขาได้เปิดโลกทัศน์ได้พบกับข่าวสารข้อมูลใหม่ๆ
รายการนี้เป็นรายการพิเศษที่ใช้ภาษามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนหูหนวกที่ดูรายการนี้นะคะเขาก็จะได้รับความรู้หรือว่าความชัดเจนของข่าวนั้นอย่างเต็มที่
เบื้องต้นเนี่ยเราเพิ่งออกอากาศมาได้ประมาณหกเดือนนะครับเราก็ออกอากาศผ่านทาง YouTube ครับอ่าก็เข้าไปที่ YouTube ครับแล้วก็ search คำว่าหัตถภาษานานาข่าว